เป็นไง
เดี๋ยว
อันนี้คนเดียวค่ะ ป้ากินคนเดียว
Lecker.
<laughs> กำลังทำอะไรคะ หืม
เล่น
ตำถั่วค่ะ
ทำถั่วค่ะ
ตำถั่วกินกับก๋วยเตี๋ยวค่ะ วันนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ บอกสิ
ฉัน
ยางมัดผมนี่นะดึงออก
เจีย ว
หมดเลยเนี่ย เสร็จหรือยังคะ ไหนดู โอ้โห พอแล้วลูก เสร็จแล้วค่ะ ลองชิมสิ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ โอเค พอแล้วค่ะ
เอาไป
เอาอีก เอออ่ะ
มันไม่ใช่นี่เย็นมากเลย นี่เย็นมากเลย
มันนั้นเย็นมากเลย ก็ไม่ยอมใส่เสื้อน่ะ ถอดเสื้อออกน่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้ เด็กๆทานข้าวอยู่ข้างนอกค่ะ ได้ขนมปัง ชีส แล้วก็ วันนี้ป๊าป๊าอยากกิน ตำไทยค่ะ แต่บ้านเราไม่มีมะละกอค่ะ ไม่เอาซื้อมะละกอมาแล้วกินไม่หมดลูกสักทีค่ะ แค่ลูกเล็กๆ แล้วก็กินไม่หมดสักที ก็ไม่ได้ซื้อมาไว้ค่ะ กินไม่หมดค่ะ เหลือครึ่งนึง แล้วมันเสีย เสียดายมากเลยค่ะ เพราะไม่ได้กินส้มตำทุกวัน ไม่มีเพื่อนกินมันไม่แซ่บ <laughs> ถ้ามีเพื่อนกินนะอร่อยค่ะ ก็เลยตำอันนี้ให้ป๊าป๊าค่ะ แครอทกับหัวโคราบี้ค่ะ เหมือนเดิม วันนี้ตำไทยให้ฝรั่งค่ะ ตำไทยของบ้านนี้มีแค่น้ำปลา น้ำตาล มะนาวค่ะ แล้วก็ถั่วลิสง <laughs> มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็จะโขลกถั่วลงไปก่อนนิดนึง บอกดูอาบิสชิลี
Ja, halbe.
<laughs> ขอนิดเดียวอ่ะ
<laughs>
ใส่พริกด้วยค่ะ ก็จะใส่ไปให้แค่นี้ค่ะ พริกเม็ดใหญ่ พริกของปีที่แล้วค่ะ ปูปลูกให้เนาะ ก็จะใส่ไปแค่นี้ค่ะ อันนี้ก็เก็บไว้เหมือนเดิม ใช้ครั้งต่อไป โขลกพริกกับอันนี้นิดนึงค่ะ ไม่ต้องโขลกให้มันแหลกมากเดี๋ยว จะเผ็ด <laughs> จริงๆต้องใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ แต่ทีนี้ น้ำตาลปี๊บมีแต่เป็นก้อน ไม่มีน้ำตาลปี๊บค่ะ มีแต่น้ำตาลก้อนนะคะ ก็เลยจะใส่เป็นอันนี้ให้เลยน้ำตาลทราย จะออกเปรี้ยวหวาน น้ำปลาหมดแล้ว เดี๋ยวได้ลงไปเอาขวดใหม่ค่ะ แก้ม ไปเอาน้ำปลาให้แม่หน่อย น้ำปลา ตราปลาหมึก ให้แก้มลงมาเอาน้ำปลาให้ค่ะ มะนาวก็ใส่ลงไปเลย ใส่รสจัดจ้าน ออกเปรี้ยวหวานค่ะ ขอบคุณค่ะ เหลือไหมมีอีกไหมหมดหรือยังคะข้างล่าง
เออ
ได้ดูไหม
เหลือแค่2ขวดค่ะ
แบบนี้เหรอ โอเค ยังเหลืออีก2ขวดค่ะ เพราะแม่ว่าสต็อกไว้ตั้งแต่ตอนที่ โควิดตอนนั้นเนาะที่เขาล็อกดาวน์อะค่ะแม่ว่าสต็อกเครื่องปรุงไว้อยู่
Mhm.
พอได้ใช้อยู่ค่ะ ตอนนี้ไม่ต้อง
Du, das ist auch Mango.
ยังไม่หมด
Ja.
ปลาหั่น
Mhm.
ใส่ น้ำปลา
Warum schneidest du so klein?
น้ำปลานี้เค็มมากค่ะ
Damit du nicht zu viel isst auf einmal.
เห็นยี่ห้อเดียวค่ะที่ร้านที่เราไปซื้อ ปกติอยู่ที่ไทยแม่ไม่ได้กินอันนี้ ต้องใส่เปรี้ยวอีกนิดนึง เดี๋ยวให้คนกินเขามาชิมด้วย ป๊าป๊า
Mhm. Mhm.
Ein bisschen.
Ein bisschen Limette noch.
Okay.
Mhm. Dann ist gut, ja.
บอกว่า เติมเปรี้ยวอีกนิดนึง เกือบลืมค่ะใส่มะเขือเทศด้วยค่ะ
<laughs>
เอามาจากไหน น้องมาจากไหนคะ
เปิดกระเป๋า ตังค์ป๊าป๊าค่ะ
ดังเก
Selina, soll ich dir die Ohren langziehen? <laughs> Nein.
เซลีน่า
Ja.
ไปเปิดกระเป๋าตังค์ป๊าป๊าเอาเงินมาให้แม่รู้งานรู้งาน เซน่ารู้งานนะ น่ารักจังเลย แต่เซลีน่าจะเป็นเด็กที่ไม่อมเหรียญ แต่อมนิ้วมือ มะเขือเทศ หิวแล้วเหรอ Hast du Hunger?
Mhm.
ป้าติดใจตำไทยชอบมาก Noch ein bisschen Lorbeer?
Mhm.
โอเค
Mhm. Sehr gut.
Gut เสร็จแล้วค่ะใส่จานเดิมเลย อันนี้คนเดียวค่ะป้ากินคนเดียว เด็กๆเรียบร้อยไปแล้วค่ะ แกมาจานมาเก็บแล้ว นี่ป๊าป๊ากินคนเดียว วันนี้กิน คนละรอบกินคนละครั้งเลยค่ะเด็กๆก็กินอิ่มไปแล้ว ป๊าก็
Mm, lecker.
<laughs> มาจะโรยถั่วนิดนึงป๊าป๊าไม่ชอบถั่วเยอะ โอเคแฟติก อุ่น
Dankeschön.
Hier sitzen oder? โอเค มาทำไมนี่น่ะ เป็นไง
เดี๋ยว
เปรี้ยวไหมคะ
มาจะนุ่งเธอให้
อ้าปากแม่บีบใส่ให้แม่บีบใส่ปากให้เนี่ยอ้าปากอ้าปากอ่างเนี่ย อ้าปาก เป็นไง เปรี้ยวไหม เอาอีกไหม ไม่เอาแล้วเดี๋ยวเอาไว้ทำกับข้าว ว้ายเปรี้ยวจังเลย กินน้ำไหมล่ะลูกฮะ ไปลงไปข้างล่าง แล้วอุ้ยน้องยังไม่ได้สวัสดีค่ะเลยน้อง
สวัสดีค่ะ
ทำสวยๆทำสวยๆเนี่ยทำมืออย่างงี้ก้มหัวลงสวัสดีค่ะพูดด้วยพูดด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปออกไปข้างนอกเถอะแม่จะเก็บครัวละ
นี่คือ
ฮะ
นี่
ไป เอานี้ไปด้วยเออไป ไปนั่งกินข้าวไปนั่งเป็นเพื่อนกับป๊าไปนั่งเป็นเพื่อนกับป๊าป๊ากินข้าวอยู่ไป เร็ว ไปนั่งเป็นเพื่อนป๊าป๊าเร็ว ไปเร็ว วันนี้ชุดที่3แล้วค่ะเนี่ย ตั้งแต่เช้า ไปเร็วไปเร็ว
นี่มีด้วย
โอ้ยอันนั้นน่ะลูกอมนะกินแล้วต้องไปแปรงฟันนะ ไม่ใช่ลูกอมหรอกเป็นน้ำอะไรไม่รู้เป็นเหมือนโลออนเลย ไป
Mhm.
มานั่งเป็นเพื่อน คนทานมื้อเย็นค่ะ ขนมเด็กๆเป็นน้ำค่ะทุกคนแบบนี้น่ะแก้มรสชาติเป็นยังไงลูกเนี่ย
หวานถ้ากินเยอะๆก็รู้สึกเปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยว อ๋อ
จะหวานแล้วก็
ต้องกินทีละนิดค่ะอ่ะ อันนี้ของเซรีน่ากินไม่หมดค่ะ เหลือชิ้นหนึ่ง ขนมปังกับชีส แก้มกินไปแล้วแก้มกินไปกี่ชิ้นลูก
อันนึงแล้วก็ครึ่งหนึ่งค่ะ
กินได้เลยค่ะ สลัด
Mhm.
สลัดสลัดไทยค่ะไทยสลัด มา มาแม่เปิดให้แม่เปิดให้ โอ้ยอ่ะโอ้ย อุ้ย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  อันนี้เปิดให้แล้ว
<laughs>
มันเปรี้ยวอยู่
อะไรนะคะบอกพี่ๆสิรสชาติเป็นไง รสชาติหวานหรือเปรี้ยวคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยว
พูดเพราะๆหรือพูดดีๆ เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยวค่ะ
แก้มกินอะไรไปอาบกินเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำลูก กี่โมงแล้วเนี่ย 2 ทุ่มแล้วค่ะทุกคนช่วงนี้มืดเร็วค่ะเห็นไหมคะด้านนอก2 ทุ่มเริ่มมืดแล้วค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงอะค่ะ แล้วก็จะมืดลงมืดเร็วมืดเร็วขึ้นเขาเรียกว่าไงอะ จากแต่ก่อนเกือบ4 ทุ่มใช่ไหมคะกว่าจะมืดตอนนี้ก็ มาเรื่อยๆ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 เดี๋ยวพอเข้าหน้าหนาว4 โมงเย็นนี้ก็มืดแล้วค่ะเริ่มมืดแล้วค่ะ7 โมง8 โมงไปโรงเรียนก็มืดค่ะ <laughs> ต่อไปก็จะมืดนานเข้าหน้าหนาว ช่วงนี้ก็เริ่มทีละนิดละนิดละนิด
เลีย
เล่อะไรเล่
Mhm.
วันนี้เซลีน่า กินนมไปกี่ขวดแล้วเนี่ยฮะ รีดผ้า2 วันเลยค่ะเมื่อวานไม่เสร็จวันนี้ต่ออีกเกือบทั้งวันเหมือนกันค่ะ ส่วนของ ขา จ้าเอ๋ ส่วนของ เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้ายังไม่ได้รื้อเลยค่ะทุกคน ค่ะ ฮัลโหล ยังเริ่ม ยังนึกไม่ออกว่าจะเริ่มตรงไหนคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลย รอนู่นแหละค่ะเดือนหน้ากลางๆเดือนรอให้เขา ทำอะไรให้เรียบร้อยจริงๆถึงจะ ขนไปทีเดียวเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าของที่เราใช้กันทุกวัน มันก็ต้องอยู่ที่นี่เนาะส่วนของที่ เราไม่ได้ใช้ของที่อยู่ข้างล่างนะคะอันนั้นคือเราก็ทยอยไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ ว้ายเสียงดัง
Mhm.
คนเสียงดังเลยมาให้ป๊าป๊ากินข้าวให้เสร็จ เนาะ คนนี้ก็จะไปใส่เปลี่ยนชุดนอนล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนชุดนอน
นี่เป็นชุดนอน
ค่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดนอนค่ะ
Mhm.
กินอิ่มไปเมื่อกี้ค่ะหาหนังสือมาดูแล้วว่าจะกินอะไรวันพรุ่งนี้
Jetzt habe ich gut gegessen, jetzt kann ich überlegen, was es morgen gibt. <laughs>
ได้บอกว่าอร่อยก็เลยกำลังจะนึกว่าจะกินอะไร เดี๋ยวรอดูว่า พรุ่งนี้ป๊าป๊าจะกินอะไรค่ะ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะฝากทุกคน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เอ้ามีใครมาอยู่
Mhm.
เอ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Tschüss.
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
Tschüss.
Tschüss.
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.